แม่
เฮ้ยเอาเนี่ย
เอาชิบหายแล้วกำลังจะใส่เสื้อไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว
เขาได้ยินดนตรีคือ
โอ้ย
ได้ยินดนตรีไม่ได้เลย ถ้ามีดนตรีปุ๊บนะ มันจะอัตโนมัติแม่เพราะว่าเขาฝังชิปดนตรีไว้ที่ท้อง
ไอ้เหี้ยคนจะใส่เสื้อ
ผมเคยพาไปเที่ยว จังหวัดขอนแก่น
แล้วไปไง
เดินผ่านสิริพรอำไพพงษ์
เออ
โบลักสีดำมาพอดีเขาหันหลังถกเสื้อทำเลย เขาตกใจฮะ
เออ
เป็นจังหวะของเขาไอ้ดูไปไหนมานี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่ก่อน
มานี่ก่อน มานี่ก่อน
นี่ก่อนมานี่ก่อนเดี๋ยวใส่เสื้อก่อนเดี๋ยวใส่เสื้อก่อนมายืนนี่ใส่เสื้อก่อน
ใส่เสื้อก่อน
ใส่ดีๆ
เพิ่งรู้เนี่ยพี่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
ไม่ได้โดนจังหวะมาไม่ได้เลยยืนนี่ยืนนี่
ใส่ดีใส่ดี เอาเหี้ย
ผมคงจะเล่นต่อไม่ได้เพราะว่าเกรงว่าเด็กจะขี้แตกนะครับ
ขอเดี๋ยวก่อนนะขอบอกก่อน
อะไรวะ
ว่าเด็กคนนี้นะครับผม ชื่อน้องซันนะฮะเป็นหลานของพี่นายเดอะคอมเมเดี้ยนนะครับผมเป็นหลานแท้ๆเลย
ครับผม ครับ
แล้วก็เลี้ยงมาเปรียบเสมือนลูกเลยและผมก็รักเหมือนลูกด้วย
อยู่ด้วยกัน
คนอาจจะคิดว่าเฮ้ยไอ้หน้าท้องเนี่ย เอามาจากไหน นะครับผมพี่นายยืนสิ
เอากูเลยเหรอ
เอออ่ะ
ไอ้แน็ก ไอ้หาคนนครปฐมจะรักพี่นะ
แป้งช่วยถอดดิแป้งมาช่วยถอด คืออยากจะรู้ต้นฉบับไง
เออ
เด็กมันมีมันทำมันก็ต้องมีต้นฉบับดิถูกต้องไหม
เออเออ มันจะรู้มาจากไหนใช่ไหม
มันจะรู้มาจากไหนอะใครจะรู้อะ
เออใครเป็นคนสอนเนี่ยเออ ลองดู
มา โบลักสีดำ หันข้างเลยหันข้างหันข้าง
ไอ้เหี้ยกูนี่ท้องมารหรือเปล่าวะ
ดู
ทำไมมันพุงปุ๊บพองแต่
ลองดู
พุงป่องๆเนี่ย
เดี๋ยวพร้อมกันเลยพร้อมกันเลย
พร้อมเลยเหรอ
พร้อมกันเลย
ไอ้หนูทำพร้อมกันลูกหลานชาย
มาน้าลุงอ่ะน้ากับหลาน
ลอง
Music.
ต่อ
ไม่ได้แล้ว
ทำไม
เด็กขี้ไม่แตกแต่กูขี้แตกแล้ว อ้าวไอ้เหี้ยมายืนขำท้องกู มึงก็เห็นมาตั้ง 7-8 ปีแล้ว
ไม่ใช่โอ้ย
เอาชิบหายแล้ว โอ้โห กูไม่ห่วงมึงหรอก กูห่วงมันเนี่ย
สุดยอดไหม
เขาไปก่อน
เออ
กลัวมันเหนื่อยนะ
สุดยอดไหม ยอดยอดเลย
สุดยอดหรือเปล่า ช่วย